สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลูกพามากินขนมหวานที่โรงแรมค่ะ มาก็พนักงานก็เอาน้ำชามาให้ดื่มก่อนนะคะ ก่อนจะกินขนมหวานเนี่ยดื่มชาไปก่อนเนาะ เพราะว่าขนมนี่ก็หวานหวานหวานจริง <laughs> แต่ก่อนที่จะกินขนมหวานก็ควรจะกินน้ำชาไปก่อนแหละค่ะ เพื่อที่จะได้ไปสกัดกั้นน้ำตาลที่อยู่ในขนมหวานเนี่ย ให้มันเจือจางลงบ้าง ไม่งั้นมันจะหวานเกินไป เดี๋ยวอ้วนง่ายด้วย ที่สำคัญคือขนมหวานนี่ไม่ควรจะกินเกินบ่ายโมงนะคะ ถ้าหลังจากบ่ายโมงไปแล้วไม่ควรกินละ เพราะว่าร่างกายมันจะเผาผลาญขจัดน้ำตาลออกจากร่างกายเนี่ยได้ช้า เดี๋ยวถ้าเกิดกินตอนบ่ายสองบ่ายสามไปมันก็จะอ้วนง่าย ที่สำคัญนะคะ เราควรจะดื่มน้ำตามมากๆด้วยนะคะ หลังจากที่เรากินขนมหวานเสร็จแล้วน่ะ น้ำตาลจะได้ไม่สะสมในร่างกายเยอะ นี่คือเคล็ดลับของการกินขนมหวานแล้วจะได้ไม่อ้วนมาก ที่สำคัญควรจะเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ออกกำลังกายด้วยยิ่งดีค่ะ ออกกำลังกายจะทำให้เรานอนหลับสบาย ร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ